วันนี้ทางเราจะพามารู้จักกับหนึ่งในนักล่าที่มีการปรากฏตัวที่น่าจดจำที่สุดอีกตัวหนึ่งในแฟรนไชส์นี้ เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ comic และอนิเมะ ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมมาก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น หรือถ้าผมออกเสียงตัวไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็เชิญเข้ามากับ Pyroraptor Pyroraptor เป็นเทอโรพอดขนาดเล็กในวงโดมิโอซอริดมีต้นกำเนิดในช่วงปลายยุคแคมเพเนียนหรือต้นยุคมัสติกของยุคครีเทเชียสตอนปลายเมื่อประมาณ 70.6 ล้านปีก่อน และเชื่อกันว่าเคยอาศัยอยู่ในบริเวณที่ปัจจุบันคือทางตอนใต้ของฝรั่งเศส และตอนเหนือของสเปน ชื่อสกุลของ Pyroraptor หมายถึง Fire Thief โดยที่ความหมายนี้สื่อถึงการค้นพบส่วนหนึ่งที่เกิดจากไฟป่าโดยมีการระบุสายพันธุ์เพียงชนิดเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ Pyroraptor Olympius โดยชื่อพันธุ์นี้หมายถึงภูเขาโอลิม ซึ่งเป็นสถานที่ค้นพบ Pyroraptor มันถูกค้นพบหลังจากเกิดไฟป่าเมื่อปี 1992 ซึ่งทำให้บริเวณรอบภูเขาในภูมิภาคโพรวอนซ์ของฝรั่งเศสได้รับความเสียหาย หลายปีต่อมาในปี 2000 นักบรรพชีวินวิทยาชาวฝรั่งเศส โรนัลด์ อาเรน และฟิลิป ชาเคตได้ทำการตั้งชื่อสกุลและชนิดของสัตว์ตัวนี้ ตัวอย่างที่พวกเขาใช้ในการระบุสัตว์ชนิดนี้มีเพียงกรงเล็บนิ้วเท้าข้างที่ 2 ของเท้าซ้ายเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นก็ยังพบซากอื่นๆด้วย เช่น กรงเล็บของเท้าขวาที่ตรงกัน กระดูกฝ่าเท้าและกระดูกปลายแขน ฟันสองซี่และอื่นๆอีกจำนวนมาก ซากไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้จากยุโรปนั้นหาได้ยากและมักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ซึ่งทำให้ Pyroraptor เป็นสัตว์ที่หายากและมีคุณค่า ช่วยในการศึกษาวิจัยความหลากหลายของไดโนเสาร์ในยุโรป ตัวของมันนั้นตามภาพยนตร์แล้วจะถูกคืนชีพขึ้นมา โดยใช้ DNA และตัวอย่างที่ถูกโคลนขึ้นมานี้ก็มีขนาดใหญ่กว่าซากฟอสซิลของมัน แม้ว่าจะไม่ชัดเจนว่าฟอสซิลเหล่านี้จะมีขนาดสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ หรือตัวอย่างโคลนได้รับการตัดแต่งพันธุกรรมให้มีขนาดลำตัวที่ใหญ่ขึ้นหรือไม่ โดยทั่วไปก็เชื่อกันว่าทางไบโอซินเป็นกลุ่มแรกที่โคลนมันขึ้นมา และอาจจะมีการปรับแต่งมันเล็กน้อย เรามาลงลึกเกี่ยวกับรายละเอียดตัวของมันกันครับ Pyroraptor มีความยาวเต็มที่ 2.43 เมตร และสูง 1.69 เมตร มีขนาดเล็กกว่าเวโลซิแรปเตอร์ของอินเจน แต่มันก็มีน้ำหนักตั้งแต่ 400 ปอนด์หรือ 181 กิโลกรัม กะโหลกศีรษะยาวและแคบ มีสันจมูกต่ำ ตาและรูจมูกหันไปข้างหน้า โดยดวงตาของมันจะต่ำกว่าไดโนเสาร์สายพันธุ์โดมิโอซอร์ชนิดอื่นๆ และโดยส่วนใหญ่มันจะมีสกอเรสีเหลือง หรือสีส้ม และรูม่านตามีรอยแยกแนวตั้ง โดยรูม่านตาแบบนี้ช่วยในการระบุตำแหน่งของเหยื่อ ท่ามกลางหญ้าสูง ขนาดล่าเหยื่อที่ต่ำจากพื้น กระจกตาของไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้ดูแบนเมื่อเทียบกับเทอโรพอดชนิดอื่นๆ ซึ่งเป็นลักษณะที่พบในนกกึ่งน้ำบางชนิดเช่นกัน ส่วนหัวของมันมีผิวหนังเปลือกคล้ายกับนกบางชนิด อย่างนกแร้งและนกไอบิสซึ่งสิ่งนี้อาจจะช่วยให้พวกมันรักษาความสะอาดใบหน้าได้เมื่อกินซากสัตว์ ขนสีเทาบางส่วนอยู่หลังข้อต่อขากรรไกรและด้านหลังขากรรไกรล่าง ฟันแบนและโค้งไปด้านหลัง สัตว์สายพันธุ์นี้มีฟันประมาณ 80 ซี่ โดยที่ฟันของมันนั้นจะดูพอดีกัน สาเหตุก็คงมาจากขากรรไกรที่ยาวของมันเอง เช่นเดียวกับนักล่าตัวอื่นๆ มันมีแขนขาที่ทรงพลัง คอที่แข็งแรง จะติดกับไหล่ที่ทรงพลังพอๆกันกับแขนที่มันพัฒนามาเป็นอย่างดี ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของนักล่า ตัวของ Pyroraptor มีขนอยู่เต็มตัว ดังนั้นแขนจึงมีปีกที่เป็นลักษณะกลมใหญ่เหมือนปีกของขนนก ที่ด้านหลังของศีรษะมีขนยาวเป็นกระจุก ซึ่งอาจใช้เพื่อดึงดูดเพศตรงข้าม ในขณะที่ปีกจะใช้ในการว่ายน้ำ มือมีนิ้วมือที่ใช้งานได้อยู่ทั้งหมด 3 นิ้ว โดยแต่ละนิ้วมีกรงเล็บที่แหลมคมสลับจับสิ่งของ นิ้วและฝ่ามือมีเกล็ด ขาค่อนข้างแข็งแรงและสร้างขึ้นเพื่อช่วยให้สัตว์ชนิดนี้ทำความเร็วสูงได้ ในขณะที่ไล่ล่าเหยื่อหรือหลบหนีจากผู้ล่า ตามมาตรฐานของนักล่า นิ้วเท้าด้านในสุดจะมีกรงเล็บเป็นรูปตะขอ ที่ช่วยให้สัตว์ชนิดนี้เจาะและจับสิ่งของได้ เท้ามีแผ่นรองและพังผืด ซึ่งอาจจะช่วยให้สัตว์ชนิดนี้ว่ายน้ำและเดินบนพื้นผิวที่ไม่มั่นคง เช่น ทราย โคลน หรือหิมะ เช่นเดียวกันกับใบหน้า ขาและส่วนล่างบางส่วนของนักล่าชนิดนี้ ส่วนใหญ่มีเกล็ดมากกว่าขน แม้ว่าส่วนอื่นๆของร่างกายจะมีขนปกคลุม ในส่วนหางที่ยาวนั้นช่วยถ่วงดุลกับลำตัว มีความยาวประมาณครึ่งหนึ่ง และสิ้นสุดลงด้วยขน มีลักษณะเหมือนพาย ขนส่วนใหญ่จะออกเป็นสีแดง โดยมีสีเทาอ่อนหรือสีขาวประกอบเป็นปีกและหาง โดยจะมีสีเทาอ่อนและสีขาวประกอบอยู่ด้วย โดยที่ขนสีส้มจะสร้างเส้นแบ่งระหว่างสีแดงและสีเทา ในขณะที่ขนสีเทาเข้มจะแทรกอยู่ทั่วร่างกายของมัน สีแดงของมันมาจากเม็ดสีแคโรทีนอยด์ในอาหารของสัตว์ ดังนั้นความสดใสของ Pyroraptor อาจบ่งบอกว่ามันกินอาหารได้ดีเพียงใด ผิวหนังของมันนั้นจะออกเป็นเกล็ดสีเทาเข้ม โดยที่เกล็ดส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กมาก การเจริญเติบโต มีเพียงตัวโตเต็มวัยเท่านั้นที่ปรากฏให้พวกเราได้เห็นกัน โดยปกติแล้วพวกตัวเล็กจะสามารถเดินได้ในเวลาไม่นานนักหลังจากฟักออกจากไข่ โดยมีหัวที่ใหญ่และปากที่สั้น แขนขาของพวกมันจะดูยาวเมื่อเทียบกับลำตัว โดยจะมีขนอ่อนๆ แล้วจะค่อยพัฒนาขึ้นเมื่อมันโต ในส่วนสีของพวกที่อายุน้อยกว่ายังไม่ทราบแน่ชัด แต่อาจจะเดาได้ว่าพวกมันอาจจะมีสีขนที่อ่อนกว่า และไม่สดใสเท่าตัวโตเต็มวัย เรามาดูในส่วนที่อยู่อาศัยของมันกันครับ สัตว์ชนิดนี้เคยอาศัยอยู่ในหมู่เกาะที่มีอากาศอบอุ่น และดูเหมือนจะชอบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำ สังเกตได้จากการที่มันนั้นว่ายน้ำเก่งมาก สามารถกั้นหายใจได้ 2-3 นาที และสามารถว่ายน้ำได้เร็วพอๆกับที่มนุษย์วิ่ง ในปัจจุบันพวกมันได้รับการพิสูจน์แล้วว่า สามารถปรับตัวให้เข้ากับอุณหภูมิที่หลากหลายได้ แม้กระทั่งทนต่อความเย็นได้ ขนของพวกมันช่วยป้องกันไม่ให้มันทนต่ออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง แหล่งข้อมูลบางแห่งระบุว่าพวกมันเดินทางบ่อย แต่ก็จะปกป้องอาณาเขตที่มันสร้างขึ้นใหม่ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าพวกมันจะอาศัยอยู่ที่ใด พวกมันก็ต้องการแหล่งน้ำ ไม่เพียงแต่เพื่อให้ความชุ่มชื้นเท่านั้น แต่ยังเพื่อการว่ายและการล่าเหยื่ออีกด้วย ในสถานที่อื่น เช่นมูเอเตส ไม่เคยมีการบันทึกสายพันธุ์นี้ในหมู่เกาะดังกล่าว รวมถึงอิสลานูบาและแมนตาคอบ ไบโอซิน ประชากรของ Pyroraptor ที่อาศัยอยู่ในหุบเขาไบโอซิน ดูเหมือนจะเดินอยู่ทั่วหุบเขา และมักพบเห็นได้รอบบริเวณนั้น ในช่วงปลายปี 2022 มีรายงานว่ามีพวกมันอย่างน้อยหนึ่งตัวอาศัยอยู่ในอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนผลิตไฟฟ้าทางตะวันตกเฉียงใต้ พื้นที่นี้มีอาณาเขตชัดเจน ซึ่งบ่งชี้ว่านี่คือแหล่งที่อยู่อาศัยในระยะยาวของ Pyroraptor และในปีเดียวกันนั่นเองยังมีการพบเห็นมันเข้าโจมตีรถของไกอาขณะที่ดาเลียสและเคนจิกำลังขับรถอยู่ก่อนจะหนีไป ต่อมาตัวของมันได้ฆ่าชายชาวอิตาลีและสุนัขไปด้วย ก่อนที่ภายหลังมันจะหลุดเข้าไปในหมู่บ้านและออกอาละวาดอยู่ในบริเวณนั้นชั่วคราว ก่อนที่จะถูกพวกเคนจิไล่มันกลับไป และเส้นทางที่มันได้เดินทางไปนั้นก็คือไบโอซิน หลังจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ไฟป่า และในส่วนนี้เราก็ต้องรอดูว่าในซีซั่นต่อไปจะมีการขยายความเกี่ยวกับตัวของมันอีกหรือไม่ Black Market เมื่อปลายปี 2022 มี Pyroraptor อย่างน้อยหนึ่งตัวที่ถูกเลี้ยงไว้ใน Amber Cave แต่ก็ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลของมันกับสถานที่แห่งนี้เลย เรามาดูในส่วนพฤติกรรมของมันกันครับ Pyroraptor ดูเหมือนจะหากินเวลากลางวัน โดยพบว่ามันจะล่าและปกป้องอาณาเขตในช่วงเวลานั้น ในส่วนของการกินก็เช่นเดียวกับเทอโรพอดส่วนใหญ่ สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์กินเนื้อและล่าเหยื่อด้วยการซุ่มโจมตี เท้าที่นุ่มช่วยให้มันนั้นเดินได้อย่างเงียบเชียบ มันจะซ่อนตัวอยู่จนถึงวินาทีสุดท้าย จากนั้นจึงจะกระโจนเข้าหาเหยื่อโดยจับเหยื่อด้วยมือ และยึดไว้ด้วยกรงเล็บนิ้วเท้าที่แหลมคม เมื่อจับเหยื่อได้แล้ว มันก็จะใช้ฟันของมันในการปลิดชีพเหยื่อ แม้ว่าปกติแล้วมันจะซุ่มโจมตี แต่บางครั้งมันอาจจะใช้ความเร็วในการไล่ล่าหากจำเป็น ขนที่หางช่วยให้มันทรงตัวได้เมื่อมันวิ่ง และสามารถใช้ปีกแขนเพื่อรักษาสมดุล Pyroraptor สามารถล่าเหยื่อได้ทั้งแบบตัวเดียวหรือแบบเป็นกลุ่ม พวกมันจะใช้ความแข็งแกร่งและทักษะร่วมกัน เพื่อจัดการกับเป้าหมายที่มีขนาดใหญ่ที่มันไม่สามารถล่าด้วยตัวเดียวได้ เพราะมันนั้นทนต่ออุณหภูมิที่มีความเย็นจัด จึงมีความสามารถในการดำน้ำใต้แผ่นน้ำแข็งบางๆ และไล่ล่าเหยื่อจากด้านล่าง ซึ่งช่วยให้มันไล่ตามได้ในขณะที่อยู่นอกระยะเอื้อม เมื่อเหยื่ออ่อนแอ เช่น ถ้าตกลงไปในน้ำแข็ง Pyroraptor ก็จะใช้จังหวะนั้นในการไล่ล่าทันที ไม่ว่ามันจะอาศัยอยู่ที่ใด มันก็สามารถใช้องค์ประกอบตามธรรมชาติในที่อยู่อาศัยของมัน เพื่อให้ได้เปรียบในการล่า ในส่วนพฤติกรรมทางสังคมของพวกมัน สัตว์เหล่านี้จะเข้าสังคมและอาจใช้ชีวิตกันเป็นฝูง อย่างไรก็ตามพวกมันก็สามารถใช้ชีวิตแบบตัวเดียวได้เช่นกันทำให้พวกมันเข้าสังคมได้น้อยกว่าญาติส่วนใหญ่ แต่ยังไงก็ยังไม่มีข้อมูลมากนักเกี่ยวกับพฤติกรรมทางสังคมของพวกมัน เนื่องจากแทบไม่มีใครสังเกตเห็นพวกมันเลย ตัวของมันเป็นสัตว์นักล่าที่มักล่าเหยื่อขนาดเล็กจนถึงขนาดกลาง ตั้งแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจนไปถึงสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิด และมักจะกินปลาและสัตว์จำพวกกุ้งจากแหล่งน้ำที่มันว่ายน้ำอยู่ด้วย โดยการล่าเหล่านี้ก็ช่วยให้มันนั้นควบคุมประชากรของสัตว์และสร้างระบบนิเวศในท้องถิ่นของมัน Pyroraptor เป็นสัตว์ที่สันโดษ ดูเหมือนว่ามันจะไม่แบ่งปันอาณาเขตกับสัตว์อื่นใด และหวงอาณาเขตมาก หากมันได้เผชิญกับภัยคุกคาม มันจะทำการเข้าไปอย่างช้าๆ พร้อมกับส่งเสียงร้องที่ดังและก้าวร้าว แต่ถึงอย่างนั้นมันจะยังไม่โจมตีทันที แต่ถ้าหากผู้บุกรุกไม่ยอมถอย มันก็จะเริ่มทำการโจมตีด้วยเขี้ยวและกรงเล็บ เมื่อเริ่มโจมตีแล้ว มันก็จะไม่ยอมแพ้จนกว่าภัยคุกคามนั้นจะหายไป เรามาดูเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับมันกันครับ 1. สีแดงตรงขนของมันอาจเป็นการอ้างอิง หรือได้รับอิทธิพลมาจาก Pod the Pyroraptor จากสารคดีชุด Dinosaur Planet 2. ใบหน้าที่ไม่มีขนของมันรวมถึงผิวของมันนั้นชวนให้นึกถึงนกไอบิส 3. Pyroraptor เป็นสัตว์นักล่าลำดับที่ 4 ในแฟรนไชส์ภาพยนตร์ที่แสดงให้เห็นว่าสามารถว่ายน้ำเพื่อล่าเหยื่อได้ โดยก่อนหน้านี้ก็จะมีสไปโนซอรัส โมซาซอรัส และโนโทซอรัส 4. Pyroraptor เป็นไดโนเสาร์ตัวแรกๆ ที่ออกแบบด้วยขนนกในภาพยนตร์ชุดนี้ เดิมทีตั้งใจจะให้มีลักษณะคล้ายนกมากขึ้น โดยอ้างอิงจากความรู้ทางด้านบรรพชีวินวิทยาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ผู้บริหารได้ขอให้ออกแบบสัตว์ใหม่ โดยให้กะโหลกศีรษะมีลักษณะเหมือนสัตว์เลื้อยคลานมากขึ้น แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ แต่ผิวหนังที่มีขนของมันก็ยังถูกสร้างให้มีความสมจริง โดย Industrial Lights and Magic ได้สร้างระบบแอนิเมชันขนนกใหม่ทั้งหมดเพื่อรับมือกับความท้าทายในการทำขนนกเคลื่อนไหวได้อย่างสมจริง ในขณะที่มันต้องเจอกับสภาพอากาศอย่างลม น้ำ และหิมะ 5. เดิมที Pyroraptor จะมีฉากเพิ่มเติมใน Jurassic World Dominion โดยปรากฏตัวอยู่ในระบบบำบัดน้ำที่ต้องเผชิญหน้ากับโอเว่น อลัน และเมซี่ ก่อนที่พวกเขาจะไปจับเบตา อย่างไรก็ตาม ฉากนี้ถูกตัดออกเพื่อปรับจังหวะ นอกจากนี้ภาพคอนเซปต์ยังแสดงให้เห็นว่าตัวของมันคลานใต้ผิวน้ำของทะเลสาบน้ำแข็งที่มันกำลังว่ายอยู่ โดยใช้กรงเล็บเจาะน้ำแข็งเหมือนกับตะขอสำหรับปีนเขา และนี่ก็คือ Pyroraptor ตัวของมันถึงแม้จะบทน้อย แต่ก็ดึงดูดสายตาคนดูพอสมควรในช่วงที่มันมาแรกๆ แต่ก็ยังดีที่ในภาค Chaos ได้มีการเพิ่มบทบาทและขยายเนื้อหาของมันสำหรับแอดแล้วเรื่องดีไซน์อะไรต่างๆเกี่ยวกับตัวของมัน ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย ทั้งดูเท่และน่าจดจำมากๆ อย่างที่ว่าไปก็ต้องรอลุ้นกันว่าในภาค Chaos ในซีซั่นต่อไปจะได้เจอมันอีกไหม หรือจะหายเข้าไปในกลีบเมฆเหมือนบางตัว และทุกคนล่ะครับ ชอบอะไรในตัวของ Pyroraptor กันบ้าง คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้ หรือมีเนื้อหาส่วนไหนที่ผมตกหล่นไปก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้เนื้อหาของมันนั้นสมบูรณ์มากขึ้น และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่ช่องเราจะมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ
McCoy!